รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ไป
ครับ เออ
ขอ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  เก่งมาก
เออเก่งเก่งเก่ง
คอยคอย เก่งมากคอยก่อน
คอยกี่วันพ่อ สาวๆมาเจอน้องๆกี่คนกี่คนเจ้าชู้ไหมแล้วก็คนไหนที่เราจริงใจ
รายการเกี่ยวกับหมาไม่ใช่เหรอ วินเทอร์กัดเขาเลยลูก <laughs> กัดเลย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
มาแล้ว
เฮ้ยตายแล้วตายแล้วตายแล้วนี่คล้องกันหมดเลยเหรอ
ห้องเดียวกันออกมาทีเดียวเก้าตัวครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอาไปเลยเก็บเก็บไปตัวเฮ้ยอะไรเฮ้ยออกทีวี
พี่ พี่ขโมยหมาทุกทุกเทปเลยเหรอ
เออเออน่ารักน่ารักโอ้เอ็นดูเมียเอ็นดูเมีย
อ๋อเนี่ย
อันแน่อันแน่
เอ้ย
ได้ได้ได้เพลงใหม่เพลงใหม่
ได้แล้วได้แล้ว
สวัสดีคุณผู้ชมครับแหมวันนี้นะฮะผมบอกเลยว่าดีใจมากๆนะครับที่ได้มาเจอคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งกับนายจ๋าทาสมาแล้วนะครับเพราะว่าวันนี้แขกรับเชิญคือแบบเป็นนักเต้นเลยผมก็เลยต้องแบบเปิดรายการแบบต้องเต้นเยอะมากแบบเออเออโทษโทษนะเออมึงไปเที่ยวบางลำวงไป นี่ นี่ต้องแบบต้องให้พี่เต้นเยอะๆเราเต้นบางๆเหมือนเป็นแดนเซอร์เข้าใจป่ะเอาใหม่นะห้าสี่สามสองคุณผู้ชมครับวันนี้นะฮะผมบอกเลยนะครับว่าผมไม่อยากให้คุณพลาด <laughs> ดู ไอ้นี่ก็ดูอะไรไม่ได้ขี้น้อยใจไอ้นี่ก็ฟังอะไรไม่รู้เรื่องโอ้ยปวดหัวจังเลยอ่ะไปเจอแขกเลยดีกว่าครับไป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  ไป อารมณ์ไม่ดีแอนแน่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 ลิชิมันนี่ก็ยังเต้น อะไรอ่ะก็เต้นไปด้วยสิ หนึ่งสองสามอันแน่ลิชิมันนี่ก็ยังเต้นอ่ะกูทำคนเดียววันนี้ อ้าวนี่แหละฮะท่ารับเชิญของเรานะครับคุณปออรรณพโอ้โหเดี๋ยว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 ใจเย็นลูกใจเย็นใจเย็นลูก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 เออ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 มันมันกินอะไรไหมยัง
มานี่มานี่ มานี่มานี่มานี่ เร็วนี่ อ่ะยังยังครับ
มันมันชอบกินหมาเล็กไหม
ยัง ตอนแรกตอนแรกจะให้กินแต่ว่าเห็นหมาพี่จะมาผมก็เลยไม่ให้กิน
คุณผู้ชมโทษทีระหว่างที่ถ่ายเมื่อกี้ผมตดแตกเลยครับ ลุ้นจนตดแตก
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
วันนี้วันนี้วันนี้นี่เขาชื่ออะไรกันเนี่ย
สวัสดีครับ วันนี้เอาวินเทอร์กับซัมเมอร์ครับผม
วินเทอร์กับซัมเมอร์ ถ้าเกิดเป็นแบบว่าออกสำเนียงหน่อย
Winter and Summer
yes and พันอะไรนะ
พันธุ์ Golden Retriever
โอ้โหบางทีก็เกลียดเหมือนกันนะ
ครับ
ทำไมถึงชอบพันธุ์นี้
จริงๆแล้วพันธุ์นี้เนี่ยเป็นพันธุ์สมัยเด็กๆเลยแบบเป็นความฝันเนี่ยผมชอบดูหนังแบบหมาอะไรเงี้ยครับแล้วแบบโกลเด้นมันจะออกในหนังบ่อยอย่างเรื่องแอร์บัสอะไรเงี้ยที่หมาเล่นกีฬาอะไรเงี้ย
เออ ใช่ อ่าอ่า อ่า แล้วเขาจะแบบดูแบบว่าน่ารักเชื่องเชื่อง
น่ารักใช่ครับผม
เออเออก็เลยอยากเลี้ยง
ใช่ครับผมแล้วก็แบบพอมีที่ที่สามารถเลี้ยงหมาใหญ่ได้ปั๊บก็เลย
เออ หามาเลย
หาเลยใช่ครับ
อ๋อเหรออันอันนี้ตอนที่ได้มาแพงไหม
อ่าสองหมื่นห้าครับ
สองหมื่นห้าต่อตัว
ต่อตัว
แล้วเอามาสองตัวเลย
เอาตอนแรกเอามาตัวหนึ่งก่อนแล้วก็รู้สึกว่าหมามันต้องมีเพื่อน
อ๋อ
ก็เลยแบบประมาณสักสองสามเดือนก็ไปเอาเขามาเพิ่มมา
ก็เลยเป็นตัวผู้
ซึ่งเป็นคอกเดียวกัน
ตัวผู้กับตัวเมีย
ตัวเมียทั้งคู่เลยครับ
เอาตัวเมียทั้งคู่เลย
ทั้งคู่เลย
เอาโทษนะผมเห็นคุณมีตัวเล็กๆอยู่เขา
เพราะว่า อ่า
ยังไงกันครับ
เลสเบี้ยนไง <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวนี้ไม่มีพรมแดนไงครับ
บ้าบอ
อ๋อเอาไปผสมกับข้างนอกมาครับ
อ๋อเหรอไปทับที่อื่นมาอ๋อแต่นี่ตัวเมียทั้งคู่
ใช่ ตัวเมียทั้งคู่ครับ
อ่าโอเคงั้นรู้จักไว้นะจ๊ะคนไหนคนไหน
คนนี้วินเทอร์
วินเทอร์
อันนี้ซัมเมอร์ครับ
ซัมเมอร์อันนี้ลิชชี่
ลิชชี่กับ
กับมันนี่อันนี้พอจะพอจะดองกันได้ไหม
มันนี่ เอ่อต้องลองดูครับ
อันนี้ตัวผู้ทั้งคู่เลย
อ๋อ
อ่า
มันจะออกมาเป็นยังไงอะพี่
แหมอย่าว่าอย่าว่าแต่ออกมาเป็นยังไงเลยมันจะขึ้นไปยังไงก่อน ตัวสูงตัวสูงแล้วเกิน
แล้ว แล้ว เดี๋ยวนี่ไงหมาหมาผมนั่งได้ก็ให้หมาผมนั่งลงแล้วลูก
ตัวสูงแล้วเกิน นั่งลงเหรอแล้วมันจะงัดยังไงอะปอ อ่ะเอางี้ดีกว่าวิธีการเลี้ยงหมาเลี้ยงสุนัขที่ดีเนี่ยนะมันต้องรู้ให้หมดทุกอย่างเพราะฉะนั้นต้องไปช่วงนี้เลย
ครับพี่ก๊อฟ อ่า
อยากเลี้ยงต้องรู้ครับ
ช่วงอยากเลี้ยงต้องรู้ ยอร์กเชียร์เทอเรียน้องหมาตัวจิ๋วสุดฮอตจากฝั่งยุโรปเกิดจากการผสมข้ามสายพันธุ์เทอเรียที่แตกต่างกันหลายๆสายพันธุ์โดยเกิดขึ้นที่ประเทศอังกฤษเมื่อศตวรรษที่ สิบเก้า ในเมืองยอร์กเชียร์จึงเป็นที่มาของชื่อยอร์กเชียร์นั่นเองในอดีตยอร์กเชียร์ถูกเลี้ยงไว้เพื่อกำจัดหนูในโรงงานทอผ้าแต่เมื่อได้รับการพัฒนาสายพันธุ์จนกลายเป็นน้องหมาแสนรู้จึงทำให้เป็นนายจ๋าที่นิยมนำไปประกวดและเป็นเพื่อนซี้ประจำบ้านจนถึงปัจจุบัน
เอาละฮะตอนนี้นะครับผมอยู่กับเจ้าของฟาร์มดูซี่ดีว่ายอกกี้นะครับคุณบอยสวัสดีครับสวัสดีคัรับนี่เต็มไปหมดเลยอะดูดิไม่กล้าขยับตัวเลยอะถ้าทำไมถึงมาเลี้ยงพันธุ์ยอร์กเชียร์ครับ
สวัสดีคร บ ก็จริงๆยอร์กเนี่ยมันค่อนข้างเป็นอะไรที่ friendly กับคนเลี้ยงนะครับตัวเล็กแล้วก็แบบว่าไม่เห่า
โอ้ เงียบ
ใช่ครับผมแล้วก็ไม่ผลัดขน
อ๋อไม่ผลัดขนด้วย
ครับผมด้วยนิสัยความขี้อ้อนแล้วก็ติดคนแล้วก็ดูแลง่ายนะครับ
อ๋อ
ก็เลยกลายเป็นว่าคนชอบแล้วก็เป็นที่นิยมตอนนี้บ้านเรานิยมมาก
อ๋อ
ถึงเขาจะเป็นสุนัขที่ขี้เล่นและขี้อ้อนต่อผู้เลี้ยงแต่เขาก็จะมีความดื้อและซนที่สืบทอดมาจากสายเลือดเขาจึงชอบวิ่งเล่นไปทั่วและไม่ค่อยจะอยู่นิ่งสักเท่าไหร่บางตัวจะชอบวิ่งไล่จับสัตว์ที่มีขนาดเล็กกว่าตัวเองเพราะฉะนั้นจึงควรระมัดระวังไม่ให้เขาอยู่ในพื้นที่ที่เสี่ยงต่อการเจอสัตว์ที่มีพิษขนาดเล็กต่างๆ
อาหารการกินของยอร์กเนี่ยจริงๆดูแลไม่ยากให้แค่อาหารเม็ดที่เน้นเป็นแบบเนื้ออาหารที่ส่วนผสมค่อนข้างดีเน้นเนื้อปลาเนื้ออะไรก็แล้วแต่ซึ่งมันจะเหมาะกับยอร์กนะครับ
ครับ อืม เขามีพวกแบบอะไรนะสิ่งที่เราต้องระวังในการเลี้ยงเขาไหมฮะเช่นกระดงกระดูกไม่ดีหรือท้องไส้ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยมีไหม
คือจริงๆแล้วเนี่ยเขาจะมีโรคประจำสายพันธุ์ก็คือเรื่องของข้อสะโพกนะครับเวลาเลี้ยงเนี่ยเราก็ดูเรื่องของการกระโดดหรือว่าการเดินพื้นลื่นเนี่ยเราควรพยายามเบรกเขาไว้
ฮะ ที่อยู่ที่เหมาะสมในการเลี้ยงพันธุ์นี้ล่ะครับ
ก็จริงๆยอร์กเนี่ยใช้พื้นที่เลี้ยงในการเลี้ยงไม่เยอะนะครับก็เลี้ยงในตัวบ้านนะครับแล้วก็เรื่องของอุณหภูมิหรืออะไรต่างๆเนี่ยอากาศถ่ายเทไม่ต้องเปิดแอร์ไม่ต้องยี่สิบสี่ชั่วโมงหรือก็แล้วแต่ไม่ไม่ต้องขนาดนั้นนะครับแต่ว่าไม่ควรแบบให้ร้อนเกินไป
เออ เออ อ๋อ อืมเดี๋ยวมันฮีทเนาะ
ใช่ครับ
อ่ะงั้นสนนราคาหน่อยเริ่มตั้งแต่
ก็เริ่มต้นที่ หมื่นสองพัน
หมื่นสอง
ครับผมเป็นเกรดเลี้ยงเล่นแล้วก็ของเราเนี่ยเป็นเจ้าแรกๆเลยที่รับรับเรื่องของบัตรเครดิตนะครับแล้วก็มีผ่อน
ครับ เออ
ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือน
ไอ้ยะ
นะครับผม
ไฮโซว่ะ เฮ้ยไม่ธรรมดาว่ะเอางั้นก็ต้องมีระบบรถอะไรนะคนละครึ่งมีไหม
ไม่ไม่ยังไม่มีครับ
ฮะมันต้องไปในแนวนี้แล้วมั้งอ่าถ้าสนใจนะครับก็ติดต่อเข้ามาได้นะฮะตรงที่เราขึ้นไว้ตรงนี้นะจ๊ะ ยอร์กเชียร์น่ารักมากตัวเล็กเงียบเรียบร้อยผ่อนศูนย์เปอร์เซ็นต์ นี่คล้องเดียวกันหมดเลยเหรอ
ห้องเดียวกันออกมาทีเดียวเก้าตัวครับ
ว้าย
ลูกของวินเทอร์
ปุ้ยปุ้ยปุ้ยเอาไปเลยเก็บเก็บไปตัวอะไรไปออกทีวี
พี่ พี่ขโมยหมาทุกทุกเทปเลยเหรอ
ออกทีวีแค่นี้เราก็ไม่ต้องมีเมียแล้ว
ครับได้เมียเป็นหมา